ชีวิตคุณสำคัญกว่างานทุกชิ้น เพราะไฟฟ้าแรงสูงไม่ให้โอกาสครั้งที่ 2 นะคะ ขอแนะนำ BESTSAFE ถุงมือกันไฟฟ้าแรงสูงเกรดพรีเมียมสำหรับผู้ที่ต้องเผชิญความเสี่ยงจากไฟฟ้าแบบทุกวัน รองรับแรงดันไฟฟ้าสูงตามมาตรฐานสากล ผ่านมาตรฐาน ASTM D120 EN 60903 และการไฟฟ้าไทย มีให้เลือกหลายคลาสตามระดับแรงดันงานจริง ตั้งแต่คลาส 00 500 โวลต์ไปจนถึงคลาส 4 36,000 โวลต์ ใช้งานได้ตั้งแต่งานระบบในบ้านจนถึงงานอุตสาหกรรมหนัก วัสดุยางธรรมชาติ คุณภาพสูง ยืดหยุ่นดี ใส่สบาย แข็งแรง ไม่บีบรัดมือ เคลือบป้องกันการเสื่อมสภาพ ช่วยยืดอายุการใช้งาน ใช้ได้อย่างมั่นใจ ทุกคู่ผ่านการทดสอบแรงดันก่อนจัดส่ง มั่นใจได้ว่าถุงมือทุกชิ้นใช้งานได้จริง ออกแบบให้ใช้งานได้คล่องมือ สวมใส่ง่าย เคลื่อนไหวนิ้วได้ดี จับเครื่องมือสะดวก ปีนเสาซ่อมสายก็ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ เหมาะสำหรับช่างไฟฟ้าแรงสูง ช่างระบบไฟฟ้าอาคาร ทีมซ่อมบำรุงไฟฟ้าโรงงาน วิศวกรสนาม เจ้าหน้าที่ความปลอดภัย ผู้รับเหมาไฟฟ้าทั่วประเทศ อย่าเสี่ยงใช้ของที่ไม่มีมาตรฐาน เพราะมันอาจหมายถึงชีวิต BESTSAFE ถุงมือกันไฟฟ้าแรงสูง คือคำตอบสำหรับความปลอดภัยในทุกวันทำงานของคุณ หากสนใจสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อข้อมูลด้านล่างได้เลยนะ